อ๋อโอ้เสียได้ทำใกล้เสร็จแล้วครับตอนนี้ครับ สวัสดีครับมาพบกับ งานสายยนต์ดินซิ่งครับ มาดูเสียเล่ครับ คนมักจก ทำอะไรฮะ ทำคันครับเพื่อจะล้อมรั้วครับพี่น้อง นี่ครับ มาร์คซิก วาย เอ็น ศูนย์เจ็ด โอ้ดินเป็นดินเหนียวนะครับนี่ ดินตับมาที่เอามาถมไว้นะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเห็นให้เสียละเอียดกันครับ เน้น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  โอ้รถจมหรือเปล่าเนี่ยพี่น้อง ดูร่องรอยเสียเล่ดิรถจมหรือเปล่า ต้นตาลต้นตาล รู้หรอครับลงมุมหรอฮะลงมุมหรอ งาไม่ตกใส่ติ ใบแพะใบพัดคือแตก
ใบพัดมันเก่ามั้งมันกรอบมั้งมันกรอบนะ ก็ เป็นของเลียนแบบมั้ง กรอบแล้วนี่เมื่อวานไป เมื่อวานไปซื้อ ใส่ไม้ไม้ไว้ได้ เมื่อแรงต้องกลับไปเอาไม้ไปหามาอีก ต้องมาเปลี่ยนมาเศร้า
ของผมมาเสื้อ ซื้อของเกาะของปลอมมามาใส่ไม่ได้ดิมันห้อนมาแล้วมันมันจะลาแม่ใบพัดจะลา ให้เอสไอรถห้อน มันต้องซื้อของแท้
ตีอยู่ดีๆปั๊บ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 โอ้ย เอาเลยเอารถไปยัง เลยก็เป็นรถไปพัดแตกก็ เพิ่งใส่มาได้หกเดือนนึงเลย
รู้รู้เปลี่ยนได้หกเดือน
เออ
โอ้ใบพัดใบของแท้ต้องซื้อของแท้ใส่พวกใบพัดนะครับ เพราะว่าเฮ็ดงานไปแล้วมันจะลา เพราะยางยางมันเพราะยางของมันนะ ผมซื้อมาก็แป๊บเดียวครับแตก ได้ใส่ของเกานะแต่ว่าของเกาแต่ว่าของไปซื้อของศูนย์มาสองหมื่นห้าใบพัดอ่ะ ได้ไปซื้อของนั่นมาใส่ ซื้อมือนี่ของนี่โอ้ยแป๊บเดียว เอาบอกนี่บอกผมครับบอกนี่บอกผมสิไป ไปให้เป็นสิเลยวะ
นะ
บอกนี่บอกผมไม่วะ
เดี๋ยวให้มันแห้งแล้วดินตาลขึ้นเพื่อจะมาถม
อ๋อ
เพราะว่า มันไปเฮ็ดตอนนี้จะเฮ็ดตอนไหน นะ เดินไปทางพุ่นเดี๋ยวดินมาลงมุมพุ่น
มุมนั้นพอยัง
พอแล้ว
เดี๋ยวเอาหินมาลงบอกเจ้าหินมาลงให้
ตาลงพุ่นเลยเด้อ
อ่าครับผม